ตาน้อยลูก <laughs> บ้านยายแก่แล้วโอ้ยแม่แม่แม่ แม่อะไร มันลั่น
สองสาม
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีลูกนะโชคดีโชคดี
ครับคุณยาย
อะไรวะ
ผม คุณยาย ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล็กจ้ะ
คุณยายเล็กนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณยายเล็กนะครับวันนี้เราจะมาถาม แล้วคุณยายชื่ออะไรครับ
แม่สำราญ
แม่สำราญครับคุณยายเล็กกับคุณยายสำราญวันนี้เราจะมา
อ่า
สอบถามประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับบ้านเขียวขุนหลวงพิทักษ์กับคุณยายเล็กกับคุณยายสำราญนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์จากคุณยายเล็กเลยครับคุณยายเล็กครับไม่ทราบว่า ประวัติคร่าวๆของบ้านเขียวนี้เป็นมายังไงครับ
อยากจะงงแล้วถ้า พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
<laughs>
ก็
เขา
ประวัติของบ้านเขียวไง
ความ ครับ
เขาก็อยู่อย่างเงี้ยนะลูกนะพอนี้ยายตัวเล็กไปอยู่กับเขา
ครับ ครับ ครับ
อืม
ไปอยู่กับเขามาพ่อแม่เราจนเราไปอยู่กับเขา
ครับ
แต่ทีนี้เขาก็แก่ลงเราแก่ลงเราก็ทำไม่ไหวเขาก็อยู่กันตามลำพัง
ครับ
บ้านเขามีหลายคนลูก
ครับ
ครับ
มีคุณนายจาง
คุณนายนะครับ
หลวงวิลีน นะผัวเขา
อืม
แต่ยายไม่ทันนะผัวเขาไม่ทันแต่ทันเมียเขานะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ลูกสาวเขาก็ในวง
ครับ
ในยูน
ครับ
นะทันอย่างนั้นทันนะ
แล้วมีคนหนึ่งเหรอครับที่ได้เป็นคุณหลวง
หลวงวิลินเหรอ
ครับมี
ลูกชายเขา
ได้เป็นคุณหลวงนะครับ
หลวงวิลินแต่เขาไม่ได้ตายที่นี่เขาไปตายจังหวัดสิงห์นู่น
อ๋อครับ
นะตอนนั้นยายก็ยังเล็กอยู่ถ้ารุ่นแม่ ก็รู้แต่เราก็รู้ประวัตินิดๆหน่อยๆนะ
ครับผม
นะลูกนะ ไปอยู่กับเขามาก็เมื่อก่อนนี้บ้านช่องเขาก็ใหญ่โต
ครับ
มี ผู้คนเยอะแยะ
ครับ
ครับ
ไอ้พวกรับใช้อะคนรับใช้เรียกว่า
อ๋อครับ
คนรับใช้อะเยอะ
ครับ
เยอะเยอะเลยเชียวแน่ลูกแล้วยายเนี่ยเป็นคนเล็กคน มีโตมีเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายคนแล้วลูกหลานเขา
ครับ
แล้วพอเขา ตายเขามีเรือเขียวเรือแดงเรือเขียว
ครับ
เรืออะไรเรือหม้อเรือเม่อะไรเนี่ยที่เขาไป
ครับ
ไว้ที่วัดชีไงลูกตรงหัววัดชีก็ไปจมไว้
ครับ
ของเขาเคยตั้งอยู่ตรงนั้นนะลูกนะ
ครับ
แต่ยายก็ไม่รู้ประวัติเขามาจากไหนบ้านเขาใหญ่โต
ครับ
ที่ทางเขาเยอะนาคูนาวัดนาคูก็วัดของเขา
อ๋อครับ
อ๋อครับ
เขาสร้างนะลูกนะ
ครับ
ยายก็ไม่มีอะไรรู้ได้แค่นี้เมื่อ
ครับ
ครับ
ก่อนนี้คนบ้านใต้อะเขาเคยอยู่ที่นี่แล้วเขาก็มีประวัติคนมาถามประวัติเขานะ
ครับ
ต้องไปเอาเขาต้องให้เงินกัน
อืม
แต่ยายบอกยายไม่เอา ยายแก่แล้วเจ้าพระคุณยายคนเดียวลูกเต้าไม่มีลูกผัวไม่มี
ครับ
มีพี่น้องสองคน
ครับ
ท่านั้นยายไม่มีใครมากนะลูกมีเนี่ยพวกนี้ก็พี่น้องแต่ว่าคนละท้อง
อ๋อ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วเนี่ยบ้านนี้เขาเป็นคนดูแล
อืม ท้องเดียวก็ไปอยู่เลยลูกกับคนนึงอะ
เขาเป็นคนดูแลบ้านเขียวทำความสะอาดนะลูกนะ
อ๋อ
เขามีนายอำเภอมาผู้ว่าผู้วีอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มาถ่ายทำกันบ่อยๆยายก็ไม่รู้ยายไม่ได้ลงไปเขาก่อนนี้ลงไปนี่แข้งขายายเดินล้มเดินล้มก็ไม่ได้ลงต้องอยู่บนบ้านนะจ๊ะ
ครับ ครับ
นะแค่นี้ยายไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมาย
ไม่เป็นไรครับครับ
เมื่อก่อน
แล้ว
ก็
นี้
ครับ
ยังดี
ครับ
รู้แต่นี่ยายอายุตั้ง
อืม
จะ80 แล้วลืมไปบ้างอะไรไปบ้าง
ครับ ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยาย
มันก็ลืม
นะลูกนะขอ
ครับแล้ว
ไปมั่ง
สมาภัยนะลูกนะ
ก็ครับไม่เป็นไรครับแล้วก็อยากถามอีกนิดนึงครับแล้วตอนนี้ใครเป็นเจ้าของแล้วครับ
ขอให้โชคดี เขาให้กับหลวงอะลูก
ให้กับหลวงอ๋อให้กับหลวงครับ
ให้กับหลวง ให้กับหลวงไปแล้วหลวงเขาก็เอามาบูรณะทำอะไรต่ออะไรกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยรู้เขานะลูกนะ
ครับ ครับ อ๋อครับผม ครับก็ทราบกันไปคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับประวัติของบ้านเขียวก็ขอขอบคุณคุณยายเล็กกับคุณยายสำราญมากนะครับ
จ้ะจ้ะโชค
โชคดีนะลูก
ขอบคุณครับ
ดีลูก
นะ
ขอบคุณ
โชคดี
ขอโชค
ขอบคุณครับคุณยายครับ
ลูกจ้ะจ้ะจ้ะ
ดีลูกขอโชคดีลูกโชคดีลูก
ไม่เปื้อนเหรอลูก
ไม่เป็นไรครับ
ไปโชคดีนะลูกนะอย่าเจ็บอย่าจนนะลูกนะขอให้ร่ำให้รวยลูกนะ
ขอบคุณครับยายขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับที่นี่ก็คือ ศาลของท่านขุนพิทักษ์นะครับ ซึ่ง นี่ก็คือเป็นศาลหน้าบ้านของบ้านท่านขุนนะครับ ใครที่จะเข้ามาเยี่ยมชมหรือ มาศึกษาเกี่ยวกับประวัติของบ้านเขียวนี่ก็ต้องทำความเคารพท่านขุนก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวพวกผมจะมาเล่าประวัติบ้านเขียวกันนะครับ บ้านขุนพิทักษ์บริหารตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำน้อย หมู่ที่ 2 ตำบลอมฤต อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณที่ตั้งมีเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ 32 ตารางวา ด้านหลังบ้านติดกับถนนสาธารณะ ปัจจุบัน ปักป้ายประกาศว่าเป็นที่ดินราชภัฏ กรมธนรักษ์
ครับแล้วในสมัยรัชกาลที่ 5 ขุนพิทักษ์บริหาร หรือที่เรียกกันว่าพึ่ง มิลินทวนิช ดำรงตำแหน่งเป็นนายแขวง ของตำบลเสนาหรือคืออำเภอผักไห่ในปัจจุบัน และเคยรับใช้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยภรรยาคือนางจ้าง มิลินทวนิช ขุนพิทักษ์บริหารเป็นเจ้าของกิจการ เรือสองชั้นที่เรียกว่าเรือเขียว เป็นสินค้าและเรือโดยสาร ซึ่งเรือโดยสารมีขนาดใหญ่ มีจำนวน10กว่าลำ รับส่งผู้โดยสารระหว่างผักไห่ท่าเตียน กรุงเทพ และผักไห่ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ นอกจากนี้ยังทำการค้าบริเวณที่ เจริญรุ่งเรือง ต่อมามีการทำประตูน้ำในแม่น้ำ เรือจึงไม่สามารถแล่นได้ ประกอบกับถนนหนทางเจริญขึ้น ดังนั้นกิจการเดินเรือจึงต้องเลิกไป
ครับสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของท่านขุนแล้วนะครับ จากนี้เราจะพาเดินดูรอบๆบ้านของท่านขุนกัน มาดูกันเลยครับ สำหรับห้องนี้นะครับ จะเป็นห้อง ของท่านขุนนะครับ ห้องนั่งเล่น นะครับ แล้วเข้ามาก็จะเจอ เป็นเก้าอี้โยกนะครับ ท่านขุนเคยใช้ เมื่อนานมาแล้วครับ ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ บริเวณบ้านก็จะ ดูอบอุ่นครับน่าอยู่ นี่ก็เป็นชุดของท่านขุนนะครับ ที่เคยใส่ ในช่วงที่ยังรับราชการอยู่นะครับ นี่เป็น รูปของท่านขุนพิทักษ์บริหารนะครับ แล้วก็ คุณนายจ่างมิลินทวานิชนะครับ ภรรยาของท่านขุน นี่ก็คือหีบสมบัติครับ จะเห็นว่าในอดีต จะใช้โซ่ ในการล่ามสมบัตินะครับ เพื่อไม่ให้มีขโมยสามารถขโมยไปได้นะแข็งแรงมาก
สังเกตจากสิ่งของเหล่านี้ก็จะทราบว่ามี แขกผู้มาเยี่ยมชมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการบูรณะบำรุงรักษาที่ยังดีทำให้สภาพยังอยู่ในสภาพดีจนถึงปัจจุบันครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นระเบียงนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนน้ำก็จะขึ้นสูงกว่านี้นะครับ ก็เหมือนจะเป็นระเบียง ดูบรรยากาศดูวิวริมแม่น้ำครับ เรียกว่าแม่น้ำอะไรครับ คุณอดิเทพครับ แม่น้ำท่าเตียนหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวผมเช็คให้นะฮะ
เดี๋ยวผมเช็คให้ครับ
เอาแบบ
สักแป๊บครับ
แล้วแต่ตัดสคริปต์ตัดสคริปต์ช่วงนี้ตัดสคริปต์
ริมแม่น้ำน้อยครับ
แม่น้ำน้อยครับ
หลังบ้านจะติดกับแม่น้ำน้อยนะครับ
เอ้ยเอาใหม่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 ทำแบบมั่นใจมั่นใจมั่นใจ
แล้ว ตรงนั้นนะฮะจะเป็นบ้านของคุณหลวงอมฤตนะฮะ เคยเป็นนายอำเภอคนแรกของแขวงเสนาใหญ่นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นท่านขุนพิทักษ์บริหาร ครับ ออกมาดูบริเวณระเบียงบ้านครับ จะเห็น บ้านไม้หลังเก่าผุพังนี้นะครับ ซึ่งกำลังจะได้รับการบูรณะใหม่ครับ ซึ่งเป็นบ้านของ คนดูแลบ้านนะครับ ซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเนื่องจาก โรคชราภาพนะครับ ดูตรงนู้นนะฮะก็จะเป็นศาลาฮะ
ศาลาริมน้ำครับ
ใช่ครับ จะมีน้ำนะฮะตรงนั้นเป็นคลองครับ แต่ว่าเจอ เขาเรียกว่าแหมันติดน้ำ แหครับ
วันเวลาผ่านไปยุคสมัยผ่านเลยไปก็ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับ น้ำก็แห้งเหือดลงไป จากแม่น้ำก็จะกลายเป็นแค่ลำคลอง ก็กาลเวลาเปลี่ยนไปครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ แต่ก็ยังคงเหลือไว้ซึ่งภาพความทรงจำและประวัติศาสตร์ที่ยังให้เราศึกษาครับ
ความโอ่โถงของบ้านนะครับ นอกจากความยิ่งใหญ่ของบ้านแล้ว บ้านหลังนี้ยังเคยเป็นที่รับรอง การประพาสของ รัชกาลที่ 5 นะครับ เชิญมาดูห้องนี้กันครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่มีพระบรม ฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 อยู่นะครับ นี่ครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นที่รับรองแขก ชั้นผู้ใหญ่ ถึงขั้น องค์พระมหากษัตริย์ และ เป็นที่รับรองของขุนนางชั้นผู้ใหญ่อีกหลายๆคนนะครับ นี่ครับ
ครับก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ กับการศึกษาดูบ้านเขียวแห่งนี้นะครับ แล้วถ้าพวกผมทำผิดพลาดประการใดในคลิป หรือกระทำอะไรไม่ดีนะครับ ก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยครับ พวกผมทุกคนขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ ครับ